Click, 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 flash, flash.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Arika Style นะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะ กี้ก็เอารีวิวดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ กี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องสาวมากนะคะ ที่ใช้ชุดรักษาหลุมสิวของกี้ แล้วก็มารีวิวให้กี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆต่อไปนะคะ รีวิวนี้นะคะน่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ จากปัญหาผิวของน้องสาวนะคะ จากด้านบนคือ before นะคะ มีหลุมสิวที่ค่อนข้างลึกและชัดเจนมากๆนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะเป็น after นะคะ หลังใช้ชุดรักษาหลุมสิวนะคะ เพียง หกถึงเจ็ด ครั้งเท่านั้นนะคะ น้องขึ้นชุดสองแล้วมั้ง พี่กี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะลูกค้าเยอะมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูภาพชัดๆกันทั้งซ้ายและขวาค่ะ ด้านขวาของน้องนะคะ ก็จะมีปัญหาหลุมสิวที่ไม่เยอะเหมือนด้านซ้ายนะคะ ปัญหาหลุมสิวที่เราเห็นตอนนี้นะคะ ก็คือว่าจะมี boxcar scar ที่ชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็มี Ice pick scar นะคะ ที่เป็นแบบชัดเจนมากๆเหมือนกันนะคะ ก็หลังรักษานะคะ ผิวต่างๆนะคะ ถูกเติมเต็มขึ้น และดูละเอียดมากขึ้นนะคะ ตรงสันจมูกนะคะ ก็จะมีพวกบริเวณรูขุมขนกว้างนะคะ ก็ดูกระชับขึ้นมากด้วยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าผิวจะดีขึ้นได้ขนาดนี้นะคะ สุดยอดมากๆค่ะ ส่วนด้านซ้ายของน้องนะคะ จะเป็นผิวที่มีปัญหามากที่สุดนะคะ ก็ลึกมากๆนะคะ คือหลังจากรักษานะคะ หกเจ็ด ครั้งนะคะ ก็ทำให้หน้านะคะ เติมเต็มขึ้นมาได้ขนาดนี้นะคะ ถือว่าเป็นรีวิวเคสที่ประทับใจมากๆค่ะ และกี้อยากตอบคำถามนะคะ ที่หลายคนถามเข้ามานะคะ ว่าหลังรักษาหลุมสิวแล้ว เนื้อจะขึ้นมาเลยไหม หรือว่าจะต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ กี้จะบอกเลยว่าถ้าทุกคนได้ดูรีวิวของกี้นะคะ ของทุกคนที่ใช้ชุดรักษาหลุมสิวของกี้นะคะ จะไม่มีรีวิวไหนหน้าแดงเลย เพราะว่าช่วงที่หน้าแดงหน้ามันระบม มันทำให้ดูผิวแบบ เฮ้ยดูเนียนอะไรเงี้ยค่ะ คือมันไม่นับนะคะ เราจะไม่นับแบบนั้น มันจะเป็นช่วงของการอักเสบอะไรเงี้ยค่ะ เราจะไม่นับเลย เราจะไม่เอามารีวิวเลย เพราะว่ามันไม่จริงนะคะ อันนี้นะคะ คือเป็นผิวจริงๆ หลังจากที่ยุบไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นผิวที่มันสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ว่าเติมเต็มขึ้นจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าทำแล้วแบบหน้าเนียนหน้าแดงมันไม่ใช่นะคะ อันนั้นคือไม่จริงนะคะ แต่อันนี้คือหน้าจริงๆ ยุบจริงๆ เนื้อขึ้นจริงๆค่ะ และหลังจากที่น้องใช้ไป หกถึงเจ็ด ครั้งนะคะ ก็น้องรู้สึกภูมิใจกับผิวตัวเองมากๆนะคะ แล้วน้องก็ดีใจมากๆเลย น้องบอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีผิวขนาดนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ชุดรักษาหลุมสิวของกี้นะคะ ไม่ได้ทำแค่ให้หลุมสิวตื้นขึ้นเท่านั้นนะคะ ยังทำให้หน้าใสขึ้น ริ้วรอยนะคะ ตื้นขึ้น แล้วก็กระชับผิวด้วยค่ะ ทำให้มีผิวที่เนียนและดูสดใสนะคะ อย่างปลอดภัย เพราะว่าของเรานะคะ เป็นชุดรักษาหลุมสิวของแท้นะคะ ที่ส่งออกได้ทั่วโลกนะคะ ลูกค้ามาอยู่ทั่วโลกเลยนะคะ สำหรับใครนะคะ ที่สนใจรักษาหลุมสิวนะคะ ติดต่อกี้มาได้ที่เพจนะคะ The Arika Style หรือ Line at thearikastyle ก็ได้นะคะ ก็หลายคนอยากรู้ราคาเนาะ ราคาอยู่ที่ชุดทดลองนะ สองพัน กว่าบาท และชุดรักษาจริงๆอะค่ะ อยู่ที่ สามพัน กว่าบาทนะ จากราคาเต็มที่ขายฝรั่งอะ หกพัน กว่าบาทนะ ประมาณ สองร้อย ดอลลาร์นะคะ แต่ราคาคนไทยน่ารักมากๆ และยังไงมารักษาหลุมสิวด้วยกันนะคะ